สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นยังไงนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงท่านที่ทะเลาะกันนะคะมีปัญหาระหองระแหงกันเนี่ยนะคะคุณและเขานั้นจะมีการปรับความเข้าใจกันจะจะเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณด้วยนะว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะเขาจริงจังจริงใจกับคุณ บ้างหรือเปล่านะคะท่านที่เป็นคู่รักใหม่อาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราจะมาแอบส่องเขาด้วยนะคะสำหรับชาวกุมนะคะจะเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะก็เป็นการแบ่งแบบสาวตะวันตกซึ่งวันที่ไม่ตรงกับของไทยนะคะรับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะแล้วก็การเปิดพลังงานไพ่นะคะก็จะเป็นพลังงานรวมๆซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ต้องชมเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ในบางกรณีนะไพ่สลับกันก็ได้ด้วยนะคะในส่วนที่แม่หมอพูดถึงพลังงานเขาก็อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะลัคนาราศีชมได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตากับแม่หมอโดยตรงนะคะ ไอ ดี ไลน์ ของแม่หมอนะอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาหรือว่าอยากจะรู้ว่าช่วงเวลาที่เราได้เจอกับแฟนนี้เป็นช่วงช่วงเวลาที่ในดวงชะตาของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่าตรงนี้ก็ก็จะสามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่าภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ ความรักของคุณนะคะตอนนี้ หลายคู่หลายท่านนะคะกำลัง วางแผนในเรื่องของ เอ่อการใช้ชีวิตร่วมกันเรื่องอนาคตเรื่องความมั่นคง เรื่องทำธุรกิจร่วมกันก็มีด้วยนะคะอาจจะ อยากจะลงทุนทำธุรกิจเล็กๆหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะให้เราได้นั้นได้ มีรายได้เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาจุนเจือครอบครัวหรือว่าทำให้เราได้เก็บหอมรอมริบได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายท่านเลยก็มองถึงในเรื่องของความมั่นคงเรื่องงานเรื่องอะไรเป็นหลักเลยนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรู้สึกนั้นแลดูเหมือนกับว่ามี มีความระแวงนะคะ มีความทุกข์เป็นความรักที่ปะปนไปด้วยความทุกข์ แฝงไปด้วยความเจ็บความช้ำๆไม่ได้ดั่งใจ ในบางท่านนะคะคู่รักของคุณนั้นก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดขี้โมโห ชอบเหวี่ยงอะค่ะประมาณนั้น ก็เลยทำให้ ความรักของเรานั้นก็คือว่าสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็ไม่คุยกันสักพักนึงพออารมณ์ดีก็กลับมาคุยกันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคู่กรรมคู่เวรเนาะลิ้นกับฟันนั่นเองในส่วนของคุณและเขานะคะก็จะมีมุมมองมีทัศนคติหรือว่ามีความมั่นใจในตัวเองในลักษณะที่ ในบางกรณีนะก็ลงให้กันไม่ได้ ยอมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างฉะกันนะคะ ต่างคนต่างเหมือนกับว่ามองกันคนละมุมไง ไม่เข้าใจกันนะคะ การที่เราระหองระแหง กับเขา ทำให้ในบางกรณีนะ เขาอาจจะรู้สึกเบื่อ นะคะ เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ เบื่อหน่ายกับความรักในบางครั้ง เขาก็เหมือนกับว่าอยากจะอยู่เงียบๆ ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่ เอ่อ ไม่ไหวแล้ว อยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆ ทำงานของเราเงียบๆไป ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวในบางท่านนะคะ แม่หมอยังมองว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่อายุเยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะคะ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ แลดูเหมือนกับว่ายังเป็นปัญหาอยู่นะคะ เขาอาจจะไม่สนับสนุน กับ ความรักของเรา หรือเขาอาจจะไม่ชอบแฟนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้น ผู้ใหญ่เนาะเข้ามาเป็นปัญหา กับครอบครัวเรา กับความรักของเรานะคะ อืม ผู้ใหญ่ไม่ชอบนั่นเอง คือถ้าจะคบกันก็คบกันไปเลย แต่อย่า แต่อย่าพาเข้าบ้านก็มีด้วยหนักหน่อยนะ ก็คืออย่าพาเข้าบ้าน ทำไมถึงเป็นขนาดนั้นนะ ทำไมไปพูดอะไรให้เขารู้สึกแย่หรือเปล่านะคะ และดูเหมือนกับว่าเป็นความ ดื้อ เป็นความที่ ไม่ยอมเคารพผู้ใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นที่ทำให้เขาไม่ชอบแฟนเรา หรือมีเรื่องมีปัญหากันนี่แหละเนาะ แล้วแต่กรณีใครกรณีมันนะคะ สำหรับเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความคิดความรู้สึกของเขา เขาจริงจังนะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะคะ คือเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ คือแฟนของเขา คือคนที่เขาอยากจะลงหลักปักฐานด้วย อยู่กับ อยู่กับคุณนะคะ เขาก็รู้สึกว่า รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะเป็นครอบครัว อยากแต่งงานก็มีด้วยสำหรับในบางท่าน แต่ทีเนี้ยด้วยความที่นิสัยของเรานั้นเข้ากันไม่ได้ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเป็นปัญหาอยู่ ก็เลยทำให้เรานั้นยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ เคลียร์กันได้ หรือยังไม่สามารถที่จะแต่งงาน หรือว่าทำอะไรกันได้เลยในตอนนี้นะคะ ความเครียดเนาะสำหรับเขานะคะ เป็นอารมณ์ The Moon ความเครียด ความขมุกขมัวที่อยู่ในใจ แล้วก็ในบาง คู่ก็เป็นในเรื่องของความ ห่างไกลนะคะ มีการเดินทางเข้ามาทำให้ความรักของเรานั้นจะต้องอยู่ในสภาวะความนิ่งความเงียบ ห่างเหินกันอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็กลัวนะ ระแวงด้วยว่าเราจะไปเจอคนใหม่หรือเปล่าว่า กับเพื่อนของเพื่อนนี่แหละนะคะ สำคัญเลย กลัวว่าจะไปเจอคนที่เราไปทำงานแล้วไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หึงแม้แต่กับเพื่อนนะ คนรอบข้างคนใกล้ชิด ใครเข้ามาก็หึงหมดนะคะ ประมาณนั้น เหวี่ยง สำหรับในบางกรณีนะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังสืบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณอยู่ ในเรื่อง แม่หมอถามให้ดีกว่า เขากำลังสืบอะไรเรื่อง เรื่องของคุณอยู่เนี่ยนะคะ คือ เขาคิดว่าคุณโกหกอะไรบางอย่างกับเขา เขาไว้ เขาไม่ไว้ใจคุณเลยอะค่ะ นั่น กลัวคุณนอกใจจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนั้นมีคนอื่นคุย มีคนคุยหลายคน ก็ได้ แล้วเขาก็กำลังจับตาดูคุณอยู่ก็มีด้วยนะคะ ระวังด้วยนะว่าจะมีข้อความหลุด เขาอาจจะจับได้ เอ่อ ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับพวก เอ่อ ช่องทางการสื่อสาร การติดต่อ การแชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะหลุด ช่วงนี้นะ หลายท่านนะคะ ก็เป็นความรักที่ อาจจะต้องมีในเรื่องของความห่างเหิน ความห่างไกล ใครสักคนหนึ่งแลดูเหมือนกับว่ากำลังยุ่งเรื่องงานนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะคบกันได้ใหม่ๆนะคะ แม่หมอก็ยังมองถึงความจริงใจของเขาอยู่นะคะ แล้วยังไง ระวังการทะเลาะกันด้วยนะ ชาวราศีกุมนะคะ อะไรที่ไม่สมควรพูดก็อย่าพูดนะคะ เพราะมันจะทำให้เขารู้สึกแสลง <laughs> ฟังแล้วแสลง ฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไม่พอใจในคำพูดของเรานะคะ น่าจะมีการบล็อกกัน ไม่คุยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หายไปเลย นิ่งไปเลยนะคะ คิดก่อนพูดนะคะ คิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะทำอะไร คิดว่าเขาจะเสียใจหรือเปล่า เขาจะ เอ่อ กระทบกระเทือนจิต จิตใจเขาไหม อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นชาวกรกฎ ชาวราศีมังกร ราศีตุลนะคะ ราศีมีน อ่า มีไหม มีอีกไหม หมดแล้วนะคะ ถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูดก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวพอสักพักอารมณ์ดีเขาก็ปลดบล็อกแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ เอ๊ะนะ <laughs> ชาวราศีกุม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวปลดบล็อกอะไรอย่างนี้นะคะ งองแงงงองแงงนะช่วงนี้ คนรักของคุณค่อนข้างที่จะขี้วีนหน่อยนะคะ แต่ก็ไปกันได้อยู่นะ ยังไม่มีไพ่แห่งการที่แบบว่า ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ แค่ทำให้เราต้อง หงุดหงิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเสียความรู้สึกบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณกับเขาก็มีเรื่องกันมามากมายพอสมควร จะเลิกก็เลิกไม่ได้ จะตัดก็ตัดไม่ได้ จะต้องเป็นไปแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าจะเป็นในลักษณะที่คู่กรรมคู่เวรขึ้นนะคะ Judgment คือคู่กรรมคู่เวรนั่นเอง ที่ตามมาเจอกันในภพนี้ชาตินี้จะต้องชดใช้กันไปนะคะ โกรธกันแค่ไหนทะเลาะกันมากแค่ไหนก็เลิกกันไม่ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งความคิดถึงความรัก หรือไม่ก็เป็นความผูกพันก็จะทำงานดึงให้เรากลับมาอีกนั่นเองนะคะ เอ่อ เขาจริงจังเนาะ เพียงแค่ว่าตอนนี้เราและเขานั้นมีเรื่องระหองระแหงกันเฉยๆนะคะ ในบางกรณีกรณีนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนนี่แหละ หรือว่าการเงินนี่แหละที่เป็นเงินก้อนด้วยที่เขาอยากจะได้ หรือว่าเขาจะเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการในบาง บางท่านก็ คิดในเรื่องของการปลูกบ้านไหม อยากจะทำบ้านใหม่ หรือว่าอยากได้บ้าน อยากซื้อบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้คุณและคนรักของคุณนั้นยังมีความขัดแย้งกันบ้าง ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเงินก็ค่อนข้างที่จะมีจำกัด ในบางคู่ก็เป็นในเรื่องของความ การเดินทางที่ทำให้เราจะต้องห่างกัน แล้วก็มีในเรื่องของความไม่ไว้ใจ ความหึงหวง กลัวว่าจะ นอกใจเรา หรือว่ากลัวว่าคนรักของเรานั้นจะไปเจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยนะคะ อ่ะ ขอบทสรุปเลยแล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ยังจะสามารถ ไปต่อกันได้อยู่นะ <laughs> ระวังการนอกใจนะคะ ไม่ตอนนี้ชาวราศีกุมภ์นั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์หรือว่าคนรักของเราก็ได้นะคะ ว่า จะมีถึงแม้ว่าจะมีแฟนอยู่ก็จะมีคนมาชอบ ไม่ชอบเราก็ชอบแฟนเราแหละ คนอื่นจะเข้ามานี่แหละนะคะ เป็นมือที่สามอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามาก็ อย่าให้เขาเข้ามานะคะ ถ้าในส่วนของเรานะ แต่เราจะควบคุมในส่วนของแฟนเราไม่ได้ เราก็ยังจับตาดูต่อไปนะคะ ถ้า ความลับถูกเปิดเผย ถ้าจับได้เนี่ย ไม่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้ จบกันสูงมาก คือตัดขาดไปเลยอะค่ะ ไม่คุยเลย ถ้าจับได้นะ ถ้าจับไม่ได้ก็แล้วไปนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้น ระวังด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสองหรือว่าชาวกุมเองก็ตาม ถ้าถูกจับได้ในงานเข้าแน่นอน เขาไม่เอาจริงๆ เขา เขาเลิกเลยนะคะ เขาตัดขาดเลยจริงๆนะ เขาไม่เอา เนาะ เอาล่ะ ก็ต้องดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับแม่หมอโดยตรงนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ